โอ้ พูดอีหมดหูเนี่ยนี่ เฮ้ย ไม่เจ้าเขียนแน่ ไม่เจ้าเร่นี่ พี่เนี่ยบ่ได้ ไม่เร่แอนะ เอา
เบิ่งก็เร่ ขึ้นเอา
อีติดปากได้ก็
เออ เฮ้ย เขาไปกลัวเฮ้ย เออ เฮ้ย สต็อป
นี่
เออ นั่นแหละ
โอ้ ก็กรอบอยู่รถเก่า
อี ไม่แกะแล้วเขานะ แกะแล้วเขาดูบ่วะ
อีแล้วอี
วางไหนเงียงไอ้ไหม
ว่าในพูดแรงวะ
เออ เอ้พูดแหละ
เนี่ยปลอยกูเนี่ยนี่
สบายแหละ กาเซียนน่ะ กาไม่เซียนไม่ก็บ่อยากจ้าหรอก มีเอื้องจานไหม ที่บ่ได้นาเซอร์วะ
คือไปกลัวไหมอันก็จะลุกเปีย <laughs> เอาไอ้ยี่ เอา
สวยงาม
มวยโผล่
เออ มวยโผล่
ก็จะลุกเปียก็จีด้วยไหม เราจีเราใส่เราอยู่เนาะ
ใส่ผิดเหลืองแล้ว ใส่ผิดเหลือง ปล่อย
อียอดเดี๋ยวมีเรื่องกูหนูดะ